ช่วงนี้ค่ะพี่เป้จะพาไปดูว่าน้ำนุ่นเขาไปไหนดี
ก็ตามน้ำนุ่นไปต่อนี่แหละนะครับไปในส่วนของเวทีประมูลนะครับก็เป็นไฮไลท์ของงานครั้งนี้เลยทีเดียวนะครับการประมูลก็คือเอาของจากศิลปินของรักของหวงเข้ามาประมูลนี่แหละนะครับบางชิ้นเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าโหราคามันสูงมากสูงขนาดไหนการประมูลจะดุเดือดกันแค่ไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่บรรยากาศนะคะมินิคอนเสิร์ตส่วนหนึ่งของศิลปินที่มาร่วมสนุกบนเวทีเท่านั้นนะคะแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าศิลปินนะคะที่รักของทุกๆท่านเนี่ยยังมีของรักของหวงมาประมูลอีกด้วยแต่ใครจะเอาอะไรมาประมูลกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
8,888 บาท ต้อง ขอบคุณสำหรับเงินทำบุญครับ เฮ้ย ลงมือนี่
3โพธิ์ดำจาก4โพธิ์ดำน้องการทวนอีกนิดนึงเอาอะไรมาประมูลนะคะท่านผู้ว่าการ
เอาของรักของหวงมาเลยครับผมวันนี้เอาโมเดลมาประมูลเป็นโมเดลจากเรื่อง Predator ก็คือตัว Arnold Schwarzenegger ที่เล่นเอาไว้นะครับก็สวยมากแล้วก็รักมากก็เลยมาประมูลในวันนี้ประมูลไป 100,000 บาท
โอ้ ตั้มอะไรมาประมูลนะคะ
วันนี้ผมเป็นหมวกครับ เป็นหมวกใบที่ใส่ค่อนข้างบ่อย แล้วก็เป็นหมวกรักแล้ว เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันอยู่กับเรามานาน ปิดประมูลที่ 30,000 บาทครับ
นี่เอาหมวกมาเหมือนกันใช่ไหม
เป็นหมวกซันลี่ครับ เป็นหมวกแบบว่าสีสันสดใสอะไรอย่างนี้น่ารักแล้วก็มีเขาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปิดที่เท่าไหร่คะ
13,000 บาท
แต่ละคนสุดยอดให้ส่งกำลังใจหน่อยละกันเนาะ
ก็รู้สึกเห็นใจครับแล้วก็วันนี้เราคนไทยทุกคนครับผมที่สามารถช่วยเหลืออะไรได้สู้ๆครับทุกคนครับ
เพิ่งลงมาจากเวทีเลยน้องก้างสวัสดีค่ะ มาวินของพวกเราวันนี้เอาอะไรมาประมูลคะ
เก้าหมวกครับผมซึ่งหมวกอันนี้เราให้ความสำคัญกับแฟนคลับบอกไปว่ามันคือสิ่งแรกที่เราซื้อหลังจากออกมาจากบ้านเดอะสตาร์ได้ 33,333 บาทครับ
โอ้
เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามาเป็นหนึ่งในคนที่สามารถทำให้ทุกคนบริจาคได้ขนาดนี้เราก็ดีใจมากๆเลยครับ
นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มที่มาร่วมเอาของประมูลกับเราโตโน่สวัสดีค่ะเขินมากเลยคุณสลันล็อกคอเลยเหรอคะ
ก็หลังจากที่ตกตึกไปตอนนี้ก็ได้สติกลับมาแล้วครับ
ได้สติแล้วนะ
ครับผม
เอาอะไรมาประมูลคะโตโน่
ผมเอาเสื้อทหารมา คือผมรู้สึกว่ามันมีความหมายกับผม แล้วก็ คนที่ได้ไปก็น่าจะมีความหมายกับเขาด้วยนะ
เลยเลือกเสื้อทหารมาโตโน่เปิดประมูลเท่าไหร่ตอนเปิดประมูล
500 บาทนะครับ
ไปปิดที่เท่าไหร่คะ
108,630 บาท
เป็นยังไงบ้างวันนี้แฟนๆมาร่วมประมูลของเราเยอะมากโน่ช่วยบอกความรู้สึกหน่อยค่ะ
คือผมไม่คิดเลยว่าแบบเขาจะเต็มที่กันขนาดนี้แล้วแบบ มันก็ การประมูลครั้งนี้ผมรู้ว่าไม่ใช่คนคนเดียวแต่ว่าหลายๆคนช่วยกันขอบคุณมากสำหรับน้ำใจ ที่มีให้กับเพื่อนร่วมโลกแล้วก็ขอบคุณที่ เห็นของของผมมันมีค่าขนาดนั้นนะขอบคุณมาก
โน่ฝากอะไรถึงชาวเนปาลรวมถึงคนไทยเองก็หลายๆคนที่ก็ช่วยไปถึงเนปาลหน่อยค่ะ
พูดไปก็ชาวเนปาลอาจจะฟังผมไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าผมอยากให้ชาวเนปาล มีกำลังใจแล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยไปที่นั่น แฟนๆหลายๆคนที่มาช่วยวันนี้ก็คงไม่เคยไปเนปาลหรอกแต่ว่าทุกคนเห็นภาพทุกคนเห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อยากให้คุณยิ้มได้เร็วๆอยากให้คุณแบบผ่านพ้นช่วงเวลาที่แย่ๆไปได้นะครับขอให้แบบเข้มแข็งแล้วก็ ฝากถึงคนไทยทุกคนว่าทุกคนสุดยอดมาก
ศิลปินกลุ่มสุดท้ายนะคะที่อยู่กับเราเอาของมาประมูลด้วยน้องๆจากเดอะสตาร์11สวัสดีค่ะ เอกเอาอะไรมาประมูลคะ
วันนี้ผมเอาถุงมือมวยผมมาประมูลครับผม
เหงื่อยังอยู่ในนั้นเลยไหมอะ
ยังอยู่อยู่เลยครับ
เหงื่อยังอยู่ด้วยแฟนๆที่ได้ไปปิดประมูลไปเท่าไหร่คะ
ปิดประมูลไป 34,000 ครับ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยที่ช่วยทำบุญกับพวกเราในครั้งนี้นะครับผมขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านด้วย
สาธุรับซะลูกนะ น้องหญิงเอาอะไรมาประมูล
หมวกค่ะหมวกคู่ใจค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยประมูลของเลยค่ะนี่เป็นครั้งแรกค่ะ
มาตั้งเอาอะไรมาประมูลลูก
กางเกงยีนค่ะใส่ประจำอยู่ดอนคือแบบใส่ทุกครั้งที่ออกจากบ้านเลย
เมื่อกี้ปิดประมูลไปเท่าไหร่ครับ
15,555 บาทค่ะ
เกสจุ้งจิ้งเป็นไงบ้างคะวันนี้
เอาของที่ตัวเองรักที่สุดมา เป็นกีตาร์ตัวแรกค่ะที่ป๊ากับแม่ซื้อให้ถึงแบบมันจะแบบว่าไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรมากค่ะแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจอะค่ะก็อยากจะให้คนที่รักเรารักกีตาร์ของเราด้วยอย่างเงี้ย
จุ้งจิ้งเหรอคะเอาอะไรมาประมูลเอ่ย
ตุ๊กตาครับผมมันเป็นตุ๊กตาที่ผมกอดตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่ผมเกิดแล้วแบบเกิดมามันก็มาอยู่ข้างผมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็นอนกอดมันทุกคืนอะไรเงี้ยครับผมฟัดมันตลอด
มาตังเป็นตัวแทนเพื่อนๆละกันนะคะ วันนี้เราอยู่เป็นกลุ่มสุดท้ายเลยเนาะฝากอะไรหน่อยค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆที่วันนี้มาร่วมบริจาคแล้วก็ร่วมประมูลกับพวกเราทั้ง5คนนะคะก็ยังไงก็อยากจะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับการโชว์ของพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
วันนี้อิ่มบุญมากๆค่ะคุณผู้ชมพี่แป้พี่เดียด้วยวันนี้ศิลปินดารานักแสดงทีมงานจากช่องวันของเราเต็มที่ทุกๆคนจริงๆต้องขอขอบคุณนะคะทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมส่งน้ำใจส่งเงินให้กับสภากาชาดไทยเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องชาวเนปาลทุกๆคนบรรยากาศของเราก็อบอวลไปด้วยความสุขนะคะวันนี้หมดเวลาของน้ำนุ่นแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> พี่เป้คะ
แม่ ครับ
พี่เป้ไม่ไปประมูลของจุ้งจิ้งเหรอคะ
<laughs> น่ารักมาก <laughs> ชอบ
ตุ๊กตานะ
น่าดูน่าเอ็นดูถ้ารู้ว่าเอาตุ๊กตาไปเดี๋ยวจะไปช่วยประมูลนะฮะแต่เมื่อกี้ยังติดใจท่าเต้นเขาอยู่
ค่ะหลายๆ
ท่าเต้นน้องอะไรนะน้องซีดี
<laughs> พี่เป้ชอบนะเมื่อกี้ซ้อมเต้นใหญ่เลยนะท่านี้นะซีดีเดี๋ยวเจอกันต้องเต้นด้วยกันนะคะ
นะฟิวดี
นี่ เมื่อกี้สังเกตหน้าน้ำนุ่นก็ฟินมากเหมือนกันตอนสัมภาษณ์โตโน่นะ
ครับ
<laughs> รู้สึกว่าคืนนั้นนอนหลับฝันดีมากๆนะ
ปรับปลื้มกันอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วนของการประมูลโอ้โหต้องขอบคุณจริงๆนะจากใจพวกเราเลยนะฮะนี่คือน้ำใจที่ช่วยเหลือกันและกัน
ค่ะแต่ เพราะฉะนั้นตอนนี้มาดูตัวเลขกันนะว่าหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยนะคะยอดบริจาคทั้งหมดเนี่ยนะคะเราได้มา
ครับ
743,460 25 สตางค์นั่นเองนะคะ
60 บาท 25 สตางค์
60 บาท25 สตางค์ซึ่งเขาบอกว่ายอดเงินเนี่ยก็จะนำไปสมทบทุนนะคะร่วมกับสภากาชาดไทยค่ะเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เนปาลนั่นเองค่ะ
ครับ ความช่วยเหลือยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ยังคงสามารถที่จะช่วยเหลือกันต่อนะในทุกๆช่องทางกันละกันนะครับถ้าเกิดว่ามีช่องทางไหนช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไปกันละกันนะครับเนี่ยน้ำใจของคนไทยไม่ใช่ว่าให้แก่คนไทยชาวเนปาลเราก็ส่งมอบให้ด้วยเหมือนกันนะครับเอาละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ